ในที่สุดก็ได้เวลาแสดงอัตลักษณ์ท้องถิ่นไทยผ่านละครโทรทัศน์ชุด ฮัลโหลไทยแลนด์ นะคะที่พร้อมออกอากาศสู่สายตาประชาชนในเฟสแรกแล้วจำนวน สาม เรื่อง ซึ่งได้แก่ภาคตะวันออกนะคะเรื่องพัทยาซอยสุดท้าย ภาคเหนือเรื่องเพลีระบัดชัย และภาคใต้เรื่องใต้สมุทรสุดปลายฟ้าที่ผลิตโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์นะคะภายใต้โครงการดำเนินการผลิตละครโทรทัศน์ที่สะท้อนความเป็นท้องถิ่น โดยได้มีการจัดงานแถลงข่าวเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปเมื่อวันที่ สอง มีนาคมที่ผ่านมานำโดยดร.ธนกร ศรีสุขใสนะคะผู้จัดการกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ให้เกียรติเข้าร่วมงานณห้องออดิทอเรียมชั้น ห้า นะคะหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร พร้อมเปิดเผยถึงความคาดหวังนะคะให้ละครชุดในเฟสแรกนี้ คือจุดเริ่มต้นที่จะทำให้ทุกภาคส่วนนะคะหันมาช่วยสนับสนุนและร่วมมือกันเผยแพร่วัฒนธรรม ประเพณีภูมิปัญญาแล้วก็สถานที่ที่น่าสนใจของท้องถิ่นไทยออกสู่สายตาชาวโลกร่วมกัน ซึ่งถือเป็นการสร้างพลังการสื่อสารในแบบของซอฟต์พาวเวอร์อย่างแท้จริงที่จะสามารถผลักดันสังคมและก็เศรษฐกิจไทยให้ได้เติบโตอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะ
ครับจุดตั้งต้นก็คือว่าเราต้องการที่จะส่งเสริมนะครับและสนับสนุนผู้ผลิตหน้าใหม่นะครับซึ่งก็ได้หารือกับทางสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์นะครับแล้วก็ได้ร่วมมือกันทำงานอย่างต่อเนื่องมาโดยตลอดนะครับ แล้วก็เราก็อยากเห็นว่าในแต่ละปีเนี่ยจะมี โดยเฉพาะคนเขียนบทละครโทรทัศน์เนี่ยนะครับที่เข้ามา อบรมกับหลักสูตรที่สมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ ร่วมกับกองทุนเนี่ยนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เมื่อเข้ามาอบรมแล้วเราก็คัดเลือกนะครับบทละครที่ดีนะครับแล้วก็เราก็มีความตั้งใจเดิมนั้นเรามีความตั้งใจว่าเราอยากจะเอาบทละครที่ผ่านการคัดเลือกแล้วเนี่ยมาสร้างนะครับเป็นละครจริงๆนะครับปีนี้ก็เป็นปีที่ฝันเรานะครับต้องถือว่าบรรลุตามเป้าหมายเพราะว่าเราสามารถที่จะทำ ละครที่เกิดจาก คนที่เราสร้างขึ้นมาเองนะครับเราเริ่มเราตั้งต้นที่ห้าเรื่องนะครับเฟสหนึ่งก็ทำไปแล้วสามเรื่องนะครับแล้วก็อีกสองเรื่องก็จะเป็นเฟสสองที่จะได้นำผลงานของ นักเขียนบทละครโทรทัศน์เนี่ย มาสร้างเป็นละครในโอกาสต่อไปนะครับก็ปีนี้แหละนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นความต่อเนื่องและก็เป็นความสำเร็จในการทำงานร่วมกันด้วยครับ คือเอ่อจริงๆเนี่ยต้นทุนทางวัฒนธรรมหรือเรื่องราวต่างๆในประเทศไทยเนี่ยที่เป็นวัตถุดิบนะครับในการที่จะมาสร้างสรรค์เป็น สื่อในรูปแบบต่างๆนี่มีเยอะมากเลยนะครับเรื่องเล่าแง่มุมทางประวัติศาสตร์ศิลปวัฒนธรรมนะครับวิถีชีวิตภูมิปัญญาท้องถิ่นเนี่ยมีอยู่ทุกที่ทุกที่มีเรื่องเล่าหมดเลยนะครับแต่จะเกิดเป็น power ได้เนี่ยนะครับมันจะต้องทำให้เกิดการยอมรับนะครับทำให้เกิดการชื่นชมในระดับที่เรียกว่าไม่เฉพาะในประเทศไทยอย่างเดียวนะครับวันนี้ก็ถือว่าเราได้ริเริ่มนะครับจากจุดเล็กๆเนี่ยเราเชื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยละครของ คนที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอาจจะเป็นละครที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกนะครับแล้วก็ อาจจะทำให้หลายสถานที่เป็นที่รู้จักนะครับวิถีชีวิต วัฒนธรรมต่างๆนะครับถูกพูดถึงครับ
ค่ะเออในฐานะผู้เขียนบทละครโทรทัศน์เนี่ยนะคะ อยากจะบอกเลยว่า ถ้าไม่ได้เป็นคนเขียนบทละครโทรทัศน์มาครึ่งชีวิตเนี่ยดิฉันต้องเป็นหนึ่งในสามของการเขียนบทละครเรื่องนี้ เพราะมันเป็นสิ่งที่ไม่เคยได้เขียนอย่างนี้มาก่อนเลย นะคะ ก็ทุกทุกครั้งก็เขียนตามตามที่เห็นกันอยู่ นะคะ เพราะว่าเรื่องนี้มันไม่มีการตลาดเข้ามาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่บริสุทธิ์มากๆที่เราจะนำเอา
อืม
สิ่งที่เป็นความจริงมากๆของประเทศไทยแล้วดิฉันอยากจะพูดว่า โลกนี้กำลังต้องการความจริง
อืม
นะคะ ความจริงที่มันมันซุกซ่อนอยู่ตามที่ต่างๆ แล้วมันก็เป็นเป็นวัฒนธรรมเป็นอะไรที่น่าจะเผยแพร่มากๆ แล้วประเทศไทยเนี่ยมีมากกว่าประเทศอื่นๆ
อืม
ต้องพูดว่าเป็นหลายหลายเท่าทีเดียว เพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่รอคอยนะคะรอคอยที่จะถูกเปิดเผยมา
ใช่
งั้นก็อันนี้ก็เป็นโครงการเหมือนเป็นโครงการนำร่องที่ที่ที่เราริเริ่มที่จะทำเรื่องนี้เป็นสิ่งที่น่ายินดีมาก
อืม อืม
แล้วก็เป็นสิ่งที่น่า โอ้ต้องขอบคุณกองทุนนะคะสื่อสร้างสรรค์และปลอดภัยเนี่ยมากๆทีเดียวที่ที่เห็นประโยชน์และเห็นความสำคัญของเรื่องนี้
ครับ
ถ้าเผื่อ ถ้าเผื่อไม่เห็นมันก็ยังไม่ได้มีโอกาสทำอยู่ดีนะคะงั้นก็ต้อง
อืม ครับ
ขอบคุณแล้วต่อไปก็
ได้ทำร่วมงานร่วมกันอีกและจริงๆก็กองทุนก็ขอบคุณมากๆเหมือนกันนะครับกับสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์เนี่ยแล้วเราทำงานร่วมกันเนี่ยมันเป็นการทำงานอย่างที่พี่แดงบอกนะว่าไม่ได้เริ่มต้นจากการทำละครเพื่อขาย
ทำอีก
นะครับไม่ใช่ทำละครเพื่อเรื่องนี้ต้องขายได้เท่าไหร่นะครับแต่ทำละครจากต้องการทำสิ่งที่ดีงามเพราะฉะนั้นมันเริ่มต้นว่าคนเขียนก็ต้องเขียนด้วยความรักเขียนด้วยความที่ในสิ่งที่เขารู้จริงและสิ่งที่เขาอยากจะบอกเล่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนทำทุกคนก็เลยสนุกนะครับแล้วมันเป็นโจทย์ของกองทุนเลยทำสิ่งที่เป็นความดีความงามนะครับเป็นสิ่งที่เป็นความจริงอย่างที่พี่แดงบอกนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับที่มีมีฝันนะครับแล้วก็มีจินตนาการอยากจะสร้างตัวเองขึ้นเป็นนักเล่าเรื่องหรือนักเขียนบทละครโทรทัศน์แล้วก็ วันหนึ่งเนี่ย อาจจะสามารถที่จะเป็น คนที่สามารถที่จะสร้างสรรค์ผลงานที่จะได้รับการยอมรับจากทั่วโลกได้นะครับ เราก็คิดว่าเริ่มต้นจากจุดเล็กๆ แต่ไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่ครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องเล็กๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องใหญ่ ความจริงเนี่ยอย่างที่ทางคอนเซปต์ของสมาคมนักเขียนบทละครโทรทัศน์ตรงกับกองทุน คือเราเชื่อว่าทุกที่มีสิ่งที่ยิ่งใหญ่อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันอาจจะการนำเสนอเรื่องราวต่างๆเนี่ยอาจจะ top down ไปนิดหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยมันมาจากหลากหลายพื้นที่ เพราะฉะนั้นหนึ่งหนึ่งในเรื่องของชุมชนเองเนี่ยชุมชนก็ได้เปิดตัวเองในมิติที่อาจจะไม่เคยเปิดมาก่อนออกสู่สายตาโลกภายนอกนะครับ คนที่อยู่ในชุมชนอยู่ในพื้นที่ก็ได้ มีโอกาสนะครับที่จะ ในการพัฒนาตัวเองนะครับ ทั้งในแง่ของคนเขียนบทในแง่ของการเป็นนักแสดงนะครับ หรือในอนาคตก็อาจจะเป็นผู้กำกับ เองด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องว่าจะต้องเป็นคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครครับ ต่อเนื่องแน่นอนนะครับ ทีนี้เราก็ยังคิดว่า เรื่องราวต่างๆเหล่านี้เนี่ยที่มันเป็นผลงานที่เราร่วมกันสร้างมาเนี่ย มันก็จะสร้างมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจให้ด้วยนะครับ บางทีเนี่ยหนึ่งสถานที่ที่มันปรากฏในละครเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดเช็คอินแล้วเป็นแหล่งดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งอันนั้นจะเป็นผลพลอยได้ ซึ่งเราย้ำอยู่เสมอว่าสื่อเนี่ยมันสามารถสร้างสิ่งสิ่งที่มันเป็นคุณค่าเนี่ยให้เกิดมูลค่าเพิ่มได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็โครงการนี้ต่อเนื่องอย่างแน่นอนครับ